ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ่อประยูรนะครับ นี่ ตกปลากับพี่เล็กครับ เนี่ยครับ <coughs> มีหลายบ่อครับ แล้วแต่เราจะมาตกนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วแต่เราจะคัดเอาครับ ตัวใหญ่ขนาดไหน อยู่คนละฝั่งนะครับ กับพี่เล็ก พี่เล็กก็ได้ประมาณสี่ตัวแล้ว ผมได้สามครับ ตอนแรกนำเขาอย่างดีเลย ไปมาไปมาเขานำนะครับ ปลดปลาอยู่นั่นนะ ปลดปลาอยู่ ดูนะ กินอีกแล้ว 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 ลากแล้วครับ ลากแล้ว อุ้ย หลุด <laughs> หลุด ดูพี่เล็กปลดปลาครับ ปลดไม่ได้ นี่ครับ ดูปลานะ มีแต่สวยๆ อ่ะ เนี่ย มัน ฮะ ได้แล้ว ช่างไปก็ไกลผมตัว 3 โลครับ วันนี้มาไม่ถึงวันหรอก <laughs> ได้เยอะแล้ว
บ่ละมันเด็กสิ
โยคน
พูดคือหวานเจี๊ยบ ลาลงเลย
ถึงแล้วไม่ใช่ป่ะพี่ ยัง โอ้ยไปอะไรงั้น โอ้
คนละตัว บ่หอนดอก
ปลานิลล้วนๆ บ่มากลับเดี๋ยวเด้อ อุ้ยลากเลย อ้าวไม่เชื่ออีก ฮะ อุ้ย เฮ้ย อะไรวะ บรรยากาศก็นี่ครับมีต้นมะพร้าว มากี่โมงพี่ พี่เล็ก พี่นุมากี่โมง ห่วย โกหกผมอีกแล้ว นั่งอยู่คนละมุมนะครับ มีสวนแบบนี้ก็ดีนะครับ ขุดบ่อไว้แล้วก็ ปลูกต้นมะพร้าวสูบน้ำใส่ โอ้สบาย ปลาก็เกิดตลอด ต่อยัง โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ลากแล้วครับ เออ เออ
โอ้ยขาด
ฮะ
ขาดเลยเห็นแต่ป้อม เอาไปเลยป้อม
เอาอะไรก็เอาพี่
ไปยังป้อม ขาดชื่อหนึ่งเลยก็ต่อเลย
ขาดครับโอ้
ตัวใหญ่เลย
ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเอานี่ไปเกาะเอา ขาดซื้อ ผมกำลังมายกอันนี้ครับกิน ตอดพอดีเลย ต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้วไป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 แล้ว ได้คืนไหม ได้คืนครับเอา จับเชือกจับเชือก <laughs> ปาด อู้ อู้ ตัวใหญ่เลยอ่ะ โห หลุดครับดีแล้วที่ได้ตะขอมาคืน <laughs> ตะขอก็หมดแล้วนะ แกนั่งมองทุ่นอยู่นั่นแหละครับ ไม่ขยับไปไหนเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผม อยู่บ่อตกปลาคือเก่า เอาเลยขึ้นเลยเดี๋ยวพันหลุดอีก อู้อู้ อู้ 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 โอ้ไซส์สวยพี่ตัวนี้ ไม่ธรรมดา
เขาเลิกอีกแล้ว
ฮะ ครับสำหรับที่นี่บ๊ายบายครับ